พี่น้องที่รัก ในวันนี้พระวาจาของพระเป็นเจ้าตั้งแต่บทที่ 1 บทที่ 2 และพระวรสารนั้นก็พูดถึงพระจิตเจ้า พระจิตเจ้าเป็นใคร พระจิตเจ้าเป็นพระบุคคลหนึ่งในพระตรีเอกภาพที่มีพระบิดา พระบุตร และพระจิต พระบิดาในฐานะที่เป็นพระผู้สร้าง พระบุตรในฐานะที่เป็นพระผู้ไถ่ ส่วนพระจิตนั้นเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพระบิดาและพระบุตร และความสัมพันธ์นั้นเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า พี่น้องที่รัก เรามักจะเคยได้ยินอยู่เสมอว่าความรักนั้นมีพลัง และในพระคัมภีร์ก็ได้บอกว่าความรักนั้นผลักดันเรา ความรักนั้นทำให้คนที่รักอยู่นิ่งไม่ได้ เราจะเห็นว่าเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์รับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้ายแล้ว พระองค์ได้ออกจากห้องชั้นบน และก็ไปภาวนาอยู่ที่สวนมะกอก ในขณะที่พระองค์ภาวนาอยู่ในสวนมะกอก พระองค์ได้มองเห็นภาพในอนาคตอันใกล้ว่าพระองค์นั้นจะต้องถูกจับ ถูกทรมาน ถูกตรึงกางเขน และสิ้นพระชนม์ พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นทั้งพระเจ้าและเป็นทั้งมนุษย์ ในฐานะที่เป็นพระเจ้าทรงมองเห็นเหตุการณ์ในอนาคต ในฐานะที่เป็นมนุษย์ พระองค์รู้สึกกลัว กลัวพระมหาทรมานที่กำลังจะมาถึง กลัวจนกระทั่งว่าเหงื่อนั้นออกมาเป็นเลือด และพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็ได้ตรัสว่า ข้าแต่พระบิดาเจ้า ถ้าพระองค์มีพระประสงค์ โปรดทรงนำถ้วยนี้ไปจากข้าพเจ้าเถิด แต่อย่าให้เป็นไปตามใจข้าพเจ้า ให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์เถิด คำว่าถ้วยนี้หมายถึงพระมหาทรมาน เพราะว่าพระองค์ได้เห็นภาพในอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์ และพระองค์ก็วอนขอพระบิดา ว่าขอให้พระมหาทรมานหรือว่าถ้วยเนี้ยให้เลื่อนไป หรือว่าให้ยกไปเถิด แต่พระองค์ก็ยังพูดต่อว่า แต่อย่าให้เป็นไปตามน้ำใจของลูก ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระบิดา ที่พระเยซูคริสต์เจ้าพูดแบบนี้ก็เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นพระบุตรเนี่ยทรงรักพระบิดา และพระบิดานั้นทรงรักมนุษย์ และพระเยซูคริสต์เจ้าก็รักมนุษย์ เพราะฉะนั้นเพราะความรักที่พระบิดามีต่อมนุษย์ซึ่งตกในบาป พระบิดาจึงส่งพระบุตรคือพระเยซูคริสต์เจ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อที่จะไถ่บาปมนุษย์ แต่การไถ่นั้นมันมีราคา หรือที่เราเรียกว่าทุกอย่างนั้นมันมีต้นทุน เพราะฉะนั้นต้นทุนที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรที่จะต้องไถ่นั้นก็คือชีวิตของพระองค์เอง ชีวิตนั้นต้องหลั่งเลือด พี่น้องที่รัก การที่พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นพระบุตรยอมตายบนไม้กางเขนนั้น เพราะอะไร เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นทรงรัก รักใคร รักพระบิดา รักใครอีก รักมนุษย์ เพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้านั้นถ้ามองแล้วก็คือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว การที่พระองค์ยอมตายบนไม้กางเขน พระองค์ได้แสดงความรักต่อพระบิดา และพระองค์ก็ได้แสดงความรักต่อมนุษย์ ทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าจึงสามารถรับทรมาน พี่น้องฟังดีๆนะ หนึ่ง เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้ามีความรัก ความรักที่แท้จริงนั้นจะต้องเป็นความรักที่โน้มใจของคนที่รักให้ทำตามสิ่งที่ตนรัก ภาษาศาสนาเรียกว่านบนอบ พระเยซูคริสต์เจ้ารักพระบิดาเจ้า เมื่อรู้ว่าพระบิดาเจ้าประสงค์สิ่งใดก็นบนอบ หรือภาษาเราเรียกว่าเชื่อฟัง เหมือนลูกที่รักพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่บอก ลูกที่รักพ่อแม่จะเชื่อฟัง เพราะนั้นจากรักจะไปสู่การเชื่อฟัง หรือที่เราเรียกว่านอบน้อม จากนอบน้อมเสร็จแล้วไปสู่การปฏิบัติ นี่สำคัญเลยนะ รักเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติ อยากจะประยุกต์เข้ากับชีวิตแล้วให้พี่น้องถามตัวเราเองว่าเรารักพระเป็นเจ้าไหม ถ้าเรารักพระเป็นเจ้า เราต้องนอบน้อมเชื่อฟังพระเป็นเจ้า และที่สำคัญก็คือว่าเราจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ นี่สำคัญเลยนะ เพราะนั้นพี่น้องมันมีสามขั้น หนึ่ง ขั้นรัก เมื่อรักแล้วเชื่อฟัง เมื่อเชื่อฟังแล้วปฏิบัติ คำว่าปฏิบัติคืออะไรพี่น้อง คำว่าปฏิบัติคือเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร เปลี่ยนแปลงเรื่องหนึ่ง คำพูด มนุษย์เรานั้นจะผิดพลาดด้วยคำพูด หนึ่ง คำพูดที่เราผิดพลาดก็คือบางทีเราโกหก คำพูดที่สองก็คือพูดคำหยาบ คำพูดที่สามที่ผิดคือเราติฉินนินทาว่าร้าย ข้อที่สามเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแก้ยากใช่ไหมพี่น้อง ข้อที่สี่ก็คือการพูดเพ้อเจ้อ ถ้าเรารักเราจะนอบน้อมและเราจะปฏิบัติ สิ่งที่เราผิดพลาดอยู่เสมอก็คือคำพูด วันเนี้ยจึงอยากจะพูดแค่ว่าออกจากวัดเนี้ยเอาแค่เรื่องคำพูดก่อนพี่น้อง หนึ่ง เราจะไม่โกหก สอง เราจะไม่พูดคำหยาบ สาม เราจะไม่ติฉินนินทาว่าร้ายใคร อันที่สี่ เราจะไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองคือปฏิบัติ เริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ตั้งใจพี่น้อง ตั้งใจว่า ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันจะไม่โกหก ฉันจะไม่พูดคำหยาบ ฉันจะไม่ติฉินนินทาว่าใคร และก็ฉันจะไม่พูดไร้สาระเพ้อเจ้อที่ไม่มีประโยชน์ ขอพระเป็นเจ้า พระจิตเจ้าซึ่งเป็นองค์แห่งความจริง เป็นองค์แห่งความรักที่ถูกกล่าวถึงทั้ง3บทในวันนี้ ทั้งบทที่1บทที่2และบทที่3พระจิตเจ้าเป็นองค์แห่งความจริง และพระจิตเจ้าเป็นองค์แห่งความรัก ได้เพิ่มพลังให้เรามีความรัก และให้เราใช้คำพูดของเรา พูดความจริง ไม่พูดหยาบ ไม่ติฉินนินทา และไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ ขอพระเจ้าอวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน